สบายดีสวัสดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ สิพาพี่น้องไป ไป สวนเนาะสิไปลองรถพี่น้องไอ้มื้อนี้ ก็ได้ว่าสิมาเอาปลาในน้องก่อน พอเลยไปฝากไอ้วินเนาะไปฝากไปตอนเพิ่น นานๆทีสิได้ไป
นี่นี่แหแหพุ่น
เอาตัวนี้ไป
ตัวพุ่น
เอาตัวพุ่นบ่
อืมตัวพุ่นมาน
ตัวพุ่นนานบ่
เออหันแหละหมอจอโลนาบาทเดียวพอเลย น้ำเขาก็เขียวว่ะ
น้ำห้อนหอนเลย
เพราะว่ามันสิมักมาอยู่หุ่มนี่ ตอดดีบ่
จัก ที่เงียบ
ได้แล้วนะดีเห็นบ่
น้ำหอนดีๆหรอ
โอเค ไปหอดป่าของข้าว
โอ้ลักกี้ มันคือมีเนาะ
มาฟังพี่มาดิ เป็นแหพี่น้องเลย แหตัวหันมันเป็นแหฝ่ายเนาะ มันอยากแบบว่า คล้ายๆแบบว่ามันสิดึงดูดขี้ฝุ่นมากกว่าแหเอ็นนะนะ
โอ้ย
ว่านแหกับบ่แตกแหละ เดี๋ยวบ่าวค่อย
ของเลย
<laughs> อืมเห็นบ่เห็นบ่แต่แหตัวนี้ต้องซีดขึ้นเทิงเด้จังสิปลดได้ ปลาเฮาก็อยากเบิดแน่แล้วเนาะ เพราะว่า เฮาไปขายรอบหันพี่น้อง เออซีดขึ้นมาซีดเออปลานิลตัวเดียวนี่ เออพอละ
โอ้ยไปยังไงเฉยเนาะ
นี่ ยังยังมีอยู่เอาบ่ได้เบิดเด้ ปลานิลปลาปลาพอละพี่น้อง
ได้แล้ว
สนี่แล้วก็เอ้าปลาหลุดแล้ว อืมปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวเนี่ยปลานิลเนี่ย ไปพี่น้อง
ไป หาไปเบิ่ง ตอนเดินทางไปเนาะอยู่ได้ปลาเฮามาเบิ่งดีกว่า
ตอนเดินทาง เมื่อวานนี่ก็ฝนตกหนักพร้อมพี่น้องเบิ่งเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านฝนตกเนี่ยเนาะ
แม่น เส้นทางก็สิ สิโหดบ่ ต้องเจอคู่โบตาตาสร้างเฮา อ้าว
ออกงานเบิดแหละ
ออกงานมื้อแรก ขึ้นภูขึ้นเขาได้นี่
นั่นเป็นไง
มา
ไป
ไปขึ้นรถ
คนพี่น้อง
โอ้ย
เที่ยวป่า
เห็นกัดแขวแล้วอยากขับเองเนี่ย <laughs> มุนเบิดละดากนี่ <laughs> ไป
ใส่เด็กหนึ่งตอนนี้
โอ้ออกเลขสองเลยวะ
เสียงยังเราคือมาว่าตีออก
เฮ้ ยเสียงหวานเหรอวะ <laughs> ล่อพวกเขาคือเสียงหวานเหรอ แงดแงดแงดอยู่
เปิดบ่จาก เดี๋ยวมันจะเศร้าตอนข้าวเดียว
พอแล้วยัดลูกยัดเจลบีแล้ว
มันก็เปิดเสร็จจ้ะ งานไม่เปิดผมก็กินวาง
บอแล้วใส่ลูกว่านไหมแล้ว พอแล้วเฮ็ดเลยเด้ ใส่ใส่เจลบีแล้วไหมแล้ว
เล่นไม่ไปด้วย
กูไปบ่
เออก็ไม่ได้กินวาง โอ้
โอ้
นี่สาเนาะ
อยากทราบบ่
ก็คือขายอยู่จ้ากูมัน อยู่มันอยู่มันอยู่ มันอยู่ล่าง
เออมันก็เล็งปานนี้แต่ว่า อู้ อืม เลขสามบ่ไป <laughs> มันเลือกแฮงโหด
อยู่เลย
อืม
โอ้ยสายผ่าน เก่งเก่งไว้
เดี๋ยวจอดก่อนไฟอีเข่งให้
อ่ะ
พุ่นไปจอดมองอาหารพุ่น นี่นี่ ต้องถือก่อน ขึ้นอีก ขึ้นอีก
อืมได้จังนี่แหละ
สุดขี้สุดเต็ดนะ เออเออ พอละพอพี่น้องเลย
พอแล้วมันสิเค็งหลาย
โอ้แค่แค่เข่งเข่ง
เบิ้งบาน
ครับแบบดูเดือดได้ติวะ
ก็ได้มาดูเดือดมันมัน
ครับ
สายผ่านมันบ่นี่ เด็กอยู่นะ
ถูกเล็งแห้งเกิน
กินแล้วยังบอกกูไหม เออ เกียร์สามวัน
ไอ้เส้นนะไอ้เส้นนะมันอันนี้ฮะ
น้ำเยอะมาก เออออกตัวออกตัวสิแต่ว่า มันจะไปยัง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 ไป ก็ได้รอบมันมันก็บ่ไปแต่ว่า เดี๋ยวพอได้กินน้ำ
อืม
อืม
ใส่กระเป๋าจะบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงหมด
อ่า เรายังไปได้รถจากเรา
รถจูบมาเครื่อง
ใส่เลขสองไปสำบายเว้ย
ทำสีล่าง โอ้มันคือปีนผัก
บัดลงลงเลขสามเด้อ เปล่า <laughs> อู้อยากอู้นะมันสิไว้ขึ้นไหนนะ
น้ำเดียวกันได้นี่ละใจ
คือโต
โอ้ย เอาเอาอย่างหน้า เอา ตาเนาะ
เออ
ได้เหรอ เนาะ เราเป็นต้อง ไว้เปลี่ยนมอเล่เอาเพราะว่าเป็นน้ำมอเล่ เออมัน มีทางเลย
ฮอดแล้ว จักโมงมื้อมึง
เจ็บกดเลย
ใจสิขาด ชั่วโมงหนึ่งคือเก่า
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงครึ่งวะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งบ่ แต่เก่าสองพู้นเดะ
ชั่วโมงปลาย
อืม ชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ
ตัวหันเต็มที่ชัดจวดๆหาบ่ไป
อืม
รอบ่ไป ตัวนี้มันไวอยู่มันไวกว่าตัวหันบ่ไวไม่เจ็บบ่ดาก
เนาะ รู้สึกว่าเจ็บปวดโต มันเต้น
มอเล่ใหญ่หูแล้วต้องใส่มอเล่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
มา แม่น
มอเล่น้อยบ่เข้าท่าว่ะ หมุนรอบไว้อยู่แต่ว่า
เราสิเข้าไปเบิ่งมันบ่หรือเราไปตัดไม้
เดี๋ยวเอาปลาให้เดี๋ยวแล้วก่อน
เอาปลาให้แล้วก็
เอา
ย่างปลาไปกินได้เลยเอ้ยข่อยกินข้าวแรงได้มื้อนี้
อัน
สำบายดีสำบายดี
ออกมาเฮ็ดหยังอยู่ น่ะ
บัวคำคำลา
มาจอบนะหน้า เอาปลา ปลาไหวปี ปลานิ่นกับปลาขาวเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งมาให้น้องๆสบายดี ออกมาจะขนมื้อนี้ สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อสบายดีติเด้อ
เฮ้ยโอ้
อ่า
บ่ได้นุ่งส่ง
หนึ่งสองเพีย
ออกมาจอบหน้าเนาะ
เออ
นี่แหละพี่น้อง
จะเสียตื่นข้างหลังวัน
ตัวนี้ก็เข่งเลยเนี่ยผู้ ผู้ จะมันเหาะ
อุ้ย ไปบ้านขาด
สะพานขาดเออ
เออ
ใช่
ปุระ
เออ
ขาดแล้ว
ขาดมันใส่ได้เฮิงอยู่
เฮ้ย
มันคือขาดไว้พี่ดึกใช่ปะ
ว่าของแท้
เบิ่งเบิ่งน้ำมันก็เบิด โอ้บกไปประมาณลิตรหนึ่ง
สายพานใหม่ครับบ่ขาด
เออ อุ้ย
มันคือเก่าไว้เถอะ
ไวเถอะวะ
เป็นน้ำเฮาอันนี้บ่เฮาเข่งมันเออ
เอานี่สูงโพดบ่
เฮาเข่งมันได้
มันคือขาดไว้
คือขาดไว้ทว่า
บ่ขาดไว้ปานนี้นะสายพานฮะ
โห เบิ่งที่พี่น้อง
ตึงคาดแนวใดเขาสิตึงคาดอีหยัง บ่ได้ตึงนะข้อยว่า
แม่นบ่บ่มีบ่อนตึงบ่
นี่เด้ตึงก็ตึงหม้องนี้เด้ เป็นหยังมันต้องแข็งกว่านี้บ่ โอ้โหส่ำนี้ยังดึงบ่ขึ้นนะ มันตึงจั่งสิบ่ กล้ามขึ้นพุ่นติวะ
จักแหล้ว
เป็นนำมอเล่นะข้อยรู้แหล้ว
อีหยังก็บ่ได้
อีหลี
เออมันเป็นน้ำบ่เละ
ข้อยเห็นเบิ่งเขาใส่บักสามเกียร์นี่หั่น เบิดตั้งล่างฮะคำบอนคือกันมีแต่มอเล่ใหญ่เบิด
แม่นหั้นแหละ
เออ บ่มีให้ใส่มอเล่น้อยจักคน
มันใส่บ่ได้บ่เราต้องไปบากมัน
ของเฮามันใส่บ่ได้ของเฮามันเป็นเบอร์ไอ้สิบเก้า
บากมันจักหน่อยเนาะ
แต่ฮู้มอเล่เขาแถมมาเป็น
มาพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดไร่แล้วเนาะ พอดีพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนมัน เด้อ เริ่มสูงเบิดแล้วพี่น้องถ่วมหัวเบิดเนาะ งามมัน ตายวะ อู้ แทนถ่วมหัวเบิดเนาะ เบิ่ง ป๊าดโถ่ เริ่มงามขึ้นแน่เลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ มื้อก่อนบ่น้อยมาอั่น แต่งกิ่งเนาะแถวนี้แหละพี่น้อง แต่งแต่แถว ดุมนี่แหละให้มันเหลือสองงาสองงาเนาะ แถวนี้ นี่เด้ บ่ตายเฉย นี่เด้พันงามันออก เหลือสองงา นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็ ขึ้นมาถ่ายเบิ่งหอบๆสวนเนาะ ว่ามันมันเป็นจั่งใดมันงามขึ้นแน่ละบ่ เด้พี่น้อง มันรวมๆเนาะ บ่อนมัน มันเขียวมันขึ้นมันก็งามตลอดเนาะ บ่อนบ่ขึ้นก็ยังส่ำเก่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บ่อนดุบบ่อนนู่น นี่แหละหลักเขตแดนของสวนเฮากับสวนเขาเนาะ สวนเขาก็อยู่หั่นแหละกกไม้หั่นแหละพี่น้อง นี่เด้เบิ่งความงามความอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เด็กข้างนี่ จะถ่ายเบิ่ง แต่ซุ่มอันนั้น แถวนั้นมันท่วมหัวเบิดแล้วพี่น้องทั่วแถวนี้ท่วมหัวเบิดแล้วเนาะ นี่ มาจอบให้พี่น้องเบิ่งนำกัน มื้อนี้ เอาขวานใส่ปุ๋ยมันอีกบ่พี่น้อง ปอนมันบ่ขึ้นนะ มันยัง มันยังบ่ขึ้นก็ ยังซ้ำเก่าเนาะ บอนขึ้นก็เขียวเอาซะ เห็นบ่ ควรเอาปุ๋ยมาใส่อีกบ่ <laughs> แต่ก็สิปล่อย แต่เป็นธรรมศาสตร์มันนั่นแหละบัดนี้ ปลามันแหละ ใส่ปุ๋ยสอบหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องหลังจากไปเบิ่งสวนมา ก็มาตัดไม้เนาะ ตัดไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยมาขอไม้กับอัน อ้ายวินเนาะ ไอ้เส้นตัด ถา หลายๆลำเลยพี่น้องเอ้ย พู้น ทางน้องๆเพิ่นมา ตัดเอาหน่อไม้เนาะมาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ย ดองไว้ไว้จักถุงล่ะหรือว่าหา
สิบปลายธงแหละ เฮ็ดสองเทื่อ
สิบปลายถุงเนาะ
หาก็เฮ็ดสองเทื่อ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะ
อ๋อ
เดี๋ยวหน้าก็พอดีเขาเสียหญ้าให้
อ๋อ เอามาใบดองไว้กินยามแล้งเนาะพี่น้อง หน่อไม้สางไผ่ <laughs> หลังจากตัดแล้วพี่น้องแบกมา ไว้ เอาขึ้นรถ ไกลเติบอยู่เนาะ โอ้
นั่นแหละมึงอยากโดดขึ้นรถ
<laughs>
นั่นแหละมึงอยากโดดขึ้นรถกู เออ
เอาประมาณสิบลำนี่แหละพี่น้อง
สิเลี้ยงแบบสี่ดอกขึ้นแล้ว เดี๋ยวเฉียนพี่น้อง เฉียนใส่
เอาใส่ข้างล่าง
ข้างเทิงนี่แหละ
เอาใส่ข้างล่างก็ได้
ล่างเลย
นี่เห็นเขากล่องมัน
นี่เด้เขากล่องก็
แล้วก็ใส่เขามัน
บ่เอาซุมหัน
บ่ได้ตัดไม้เมือเฮ็ดเบ็ดเนาะ
นี่ดิ
เฮ็ด
เฮ็ดก็ได้
ไปเล่าเบสก็ดีเอามาสั่นตัวหันไปเล่าเด้อ เอามา ไปเล่าเบส
รับเรือ
มัดอีกบ่มัดอีกก็มัด
บ่มักติดอันนี้
โอ้ กันมันทรายบ่
เอาเสื้อเอา เรื่องเอาเสือกมาแต่บ้าน
ช่วงที่จะห้องบ่ายบ่าย ถอยเด้ถอยเด้
ไอ้เส้นเร่งเอามาซะ เลิกก็เลิกเลย
เออไปเมื่อ
ขอบใจหลายๆ
เมื่อกันเด้อขอบใจได้หลาย
ถอยไปถอยมา
นั่งไว้ละนั่งไว้
กู ทำหมดแล้วจังมาหอย มาล่องอันนี้ไม่ ถือเกียร์ไม่ โอ้ครับไหน ไปกันเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
ผมเมื่อน้ำบ่ไปไปถ่ายอยู่เฮือนถูกไปยัง จนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ย
ลองดูใหม่
ขากลับ เดี๋ยวกะสองเดี๋ยวกะสามเดี๋ยวกะสองเดี๋ยวกะสามนี่พี่น้องเอ้ย เกียร์รถก็ได้ บ่ได้พี่น้อง ต้องมอเล่ใหญ่อีหลี จักสิสู้แฮงมันได้ มอเล่น้อยฟรีจนสายพานแตกพี่น้องเอ้ย บ่ขึ้น ตามมาตรฐานเขาแม่นแล้วเนาะนะบ่าวเนาะ
แล้ว
เออมัน
ว่าจะเอา
มาตรฐานเขามันต้องใส่มอเล่ใหญ่ทั้งแล้วทั้งหน้า มันยังสิสมดุลกัน
มันฟรี
มันฟรีพี่น้องเอ้ย
สายผ่านตึง
สายพานนี่ตึงตึงคักแล้วได้มันหาฟรีคือเก่า ปกติรถไถนี่เอามันบ่อยู่ได้เนาะคันมัน คันว่ามันได้บืนนี่ล้อมันบ่หยุดได้เนาะรถไถเนาะ อันนี้คันล้อหยุดนี่คือเป็นสีพี่น้องนี่ คันเร่งแห้งนี่ฟรีขึ้นบ่ได้เลยต้องค่อยๆ เนี่ยแบบนี้มันจังซี่ นะ ปกติรถไถนี่มันฟรีแล้วนะ เกือบบ่ขึ้นเนาะ เกียร์หนึ่งก็บืนให้เขาอยู่ บืนอยู่แต่ว่าล้อมันฟรีปกติมันสิฟรี คันแห้งมันนะฮะ อันนี้มันนั่น สายพานมันฟรีแบบนี้ล้อมันบ่ฟรี เส้นทางก็สิประมาณนี้ อันนี้ถือว่ามันแห้งเนาะ
แม่น ว่าสิมา ว่ามันสิไวกว่าเก่าก็คักคือเก่า
พอสิไว้ก็ได้ผ่อนพี่น้อง พอมันสิไว้แล้วก็ได้ผ่อน ก็สิได้รอบมันก็ได้ผ่อนสินะ เลยไว้บ่ได้ละ <laughs> เส้นทางแนวนี้ เส้นทางเข้าบ้านพี่น้อง โอ้ยหยุดอีกแล้ว จักเลิกบ่เลิกเด้อพี่น้องจนรถหยุด โอ้ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
พอดีคำ
พอดีเมื่อค่ำ
เฮ้ยเอาหน่อไหม
สบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดีป่ะลูก
อ๋อ
น้องไม่
หน่อไม้ลองคำด่าเอาให้
อืม
มาพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนี่ยนะถ้าไปลองรถกับสายผ่านจนขาดเนาะ
สายพานแตกนะบ่ได้
สายพานแตก
มอเล่น้อยบ่ได้
มันต้องได้ใส่โมเดลใหญ่กว่านี้
มันต้องใส่มอเล่ใหญ่พี่น้อง
มันบืนเนาะ
มัน
มันฟรี
มันฟรี
อ่ะฟรีสายพาน
มอเล่น้อยมันฟรีมันมันไวก็จริงอยู่แต่มันบ่ดึงสายพานไว้นำแหม
แม่น
อืมมันฟรีพี่น้องบ่ขึ้น
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย